และก็อย่างที่บอกไปในช่วงที่แล้วครับว่าเมนูของร้าน ChoongmanChicken เนี่ยยังมีอีกมากมายที่ไม่ใช่แค่ไก่ทอด เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าอาหารที่เหลืออยู่บนโต๊ะเนี่ยแต่ละอย่างหน้าตาน่าทานขนาดไหน และสัปดาห์นี้เมนูการแข่งขันของเราจะเป็นอะไร ก็ต้องขอให้คุณแคร์ผู้บริหารร้าน ChoongmanChicken เป็นคนช่วยเลือกแล้วล่ะครับ
นี่ยังไม่หมดนะพี่พีชยังมีอีกหลายเมนูเลย
ทำเมนูไหน ให้คุณ
ค่ะ
คุณใครแนะนำหน่อยฮะ
แทนแนะนำ
ค่ะจริงๆพอทานเผ็ดใช่ไหมคะมันก็จะมีเป็นซุปให้แบบได้แบบ
อันนี้คือซุปกิมจิ
โล่งคอเป็นซุปกิมจิค่ะ
ซุปกิมจิที่นี่เอาจริงๆสองเนี่ยอ่านรีวิวของชุงมันมาเขาบอกว่าตัวเนี้ยคือว่ามีคนชมว่าดีดีดีอร่อยอร่อย
ใช่
ไม่เชื่อหรอก
อ้าว
ปกติเซตนี้เราจะให้พร้อมข้าวสวยหนึ่งจาน
อันนี้จะกินพร้อมข้าว
คือข้าวสวยอยู่ตรงนี้
ใช่นี่จะใช้ทานพร้อม
สวย
โอเค
ข้าวค่ะ
โอ้ย
จะออกมาแบบนี้แหละใช่
ดูสิ ทุกท่าน นะฮะ
จะเห็นว่าช้อนเราที่ยาวผิดปกติเพราะปกติเราจะใช้ช้อนกินกับข้าวส่วนถ้าไก่จะใช้เป็นเซตคู่นี้ค่ะ
ครับผม
ใช่จะใช้คู่นี้แค่นี้แต่อันนี้จะใช้กับซุปอย่างเดียว
อืม โอเค
รีวิวเขาถูกต้องครับอร่อยมากอร่อยมาก
เป็นไงพี่พี อร่อย
เค็ม
อร่อยมากๆแล้วมีเมนูอะไรครับนอกจากซุปกิมจิครับ
ค่ะก็อันนี้คือบูเดซิเกค่ะ
ฮะ
บูเดซิเก
บูเดสเกครับแบบ
ใช่ step แรกนะคะบูเดซิเกจะใส่แค่ซุปอันนี้ก่อนใช่
step แรก ต้องเทนี่ก่อนครับ
เทใช่ก่อน
หมดเลยป่ะครับ
step แรกหมดเลยค่ะใช่
อ๋อ เทหมดเลยนะครับขออนุญาตนะครับ
ค่ะปริมาณน้ำนี่ก็ต้องตามนี้เท่านั้นด้วยค่ะ
ครับ
อ๋อคือ
ใช่
เขาทำมาให้แล้ว
ใช่ค่ะ
กะมาให้เรียบร้อยแล้วน้ำก็นี่คือวิธีทานของจานเมนูนี้
ใช่ เป็นซุปที่แบบมีส่วนประกอบที่ชัดเจน fix อยู่แล้วค่ะ
ครับ ยาชิน
คุณ
ค่ะ
ยูน่ายาโยอะ เป็นน้ำเข้าซีรีส์หน่อยกะ
ทาน
อ๋อสองอ่ะ
พวกต๊อกด้วยก็ได้ต๊อกทานต๊อกด้วยค่ะใช่ทานร่วมกันใช่แล้วก็ซดน้ำซด
ตอกแต่เขาบอกว่า step ที่2ตะกี้คือขั้นตอนแรกใช่ป่ะ step แรก
ครับ
step 2ต้องใส่ยังไงครับ
เป็นครีมซอสสูตรพิเศษ
เขามีไว้ให้แล้วใส่ต่อเลยเหรอครับ
นี่เลย
ค่ะใส่ต่อเลยค่ะใส่ให้เนาะ
อ่ะนี่นะครับนี่คือขั้นตอนที่2ในการกินเมนูนี้ ก็ทานตามจำนวนเทหมดตามที่เขากะไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ต้องเป๊ะค่ะใช่
เต็มเต็ม
อันนี้จะ special ตรงที่ว่าเป็นเจ้าแรกนะคะเราเป็นคนนำเข้ามาเจ้าแรกโรเซ่
ครับ อ๋อเหรอฮะ
มาถึงซอสโรเซ่เหรอครับ
บูเดชิเกเนี่ย เป็นสไตล์การทานแบบโรเซ่ใช่ค่ะบูเดชิ
เมนูนี้
อืม
เกมีหลายร้านที่เป็นร้านเกาหลีที่ทำเนาะแต่ว่าถ้าเป็นทำเป็นโรเซ่เนี่ยชุงมันเป็นเจ้าแรกที่เอาเข้ามา
ครับ
โอเคโอเค
เจ้าแรกเฮ้ยผมสองพี่ขอชิมหน่อยนะ
ได้เลยได้เลยได้เลยพี่ชาย
เฮ้ยจริงๆมันต้องกินในนี้นะคนเกาหลีเอ้ยไม่ต้องตัก
ใช่
เรากินกันสองคนสองไม่รังเกียจ
ไม่ได้ที่สองใส่มันเลอะกิมจิเข้าไป
อ๋อพี่ไม่รังเกียจไม่เป็นไรแต่สองรังเกียจพี่
อ่า <laughs>
กินปุ๊บตะกี้มันจะมีความแบบนั้นเนี่ยแต่พอใส่ตัวนี้ไปปุ๊บออกรสชาติมันๆหอมๆ
มันใช่
ใช่ ค่ะลองชิม
มันซดเพลินมากเลยเนาะ
มีความ มันกินง่าย
มันซดเพลินนะพี่พีนะคุณผู้ชม
แล้วมันอร่อยมันมาดีอ่ะ step แรกมันจะมาแบบเผ็ดๆร้อนๆก่อน
ครับ
พอใส่ตัวนี้ลงไปโรเซ่ลงไปเนี่ย
ครับ
มันทำให้มันหวานและทานง่ายขึ้นเพิ่มอรรถรสในการกินเพิ่มขึ้น
ไปต่อได้ครับผม
เดี๋ยวจะมี step ที่3อีกนะ
ไอ้ยะ
step ที่3 เราทำแยกให้ลองดูแล้วค่ะตรงนี้
สามอยู่ข้างหน้าแล้ว อ้าว
อันนี้คือ step ที่3ก็คือหลังจากกิน
ใช่ค่ะ
step ที่2แล้วไงต่อครับ
พอทำ step ที่2เสร็จปุ๊บแล้วนะคะมันก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะคะเราก็จะเอาใช่เราจะใช้น้ำแล้วก็คลุกกับเส้นสปาเกตตี้เป็นแบบฟิวชั่นอิตาเลียนเลยค่ะ
อ๋อน้ำมันเหลือแบบคลุกคลิกแล้ว ก็เอาเส้นสปาเกตตี้ใส่ลงไปแล้วก็คลุก
ใช่แล้วก็จะมีพวกเห็ดแชมปิญองอะไรอย่างเงี้ยเขา
มีเหตุจะ
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เป็นพาสต้า
พาสต้าก็คือสามารถมาทำเป็น
ใช่
step ที่3ได้เพราะฉะนั้นเราพี่ขอชิม step ที่3 ก่อน
ได้เลยได้เลย
พาสต้าโรเซ่ค่ะใช่ค่ะพนักงานจะเป็นคนทำให้ค่ะอันนี้
อ๋ออันนี้พนักงานเป็นคนทำให้
ถ้าเป็นสไตล์ของเกาหลีเขาจะทำในหม้อ
ทำในนี้
ทำ
เลย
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 ใช่จะเป็นข้าวเอยเส้นเอยเขาจะคลุกต่อนะคะ
อ่า
ดีเนอะเขาเรียกว่าเป็นเมนูประหยัดกินได้ถึง3
แต่ของเราจะแบบ
step
ใช่
ครับผม
แต่ก็จะเพิ่มมีกุ้งมีเห็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่มมีเส้นเป็นสปาเกตตี้
อันนี้เหมือนจะเป็นโรเซ่เลยแล้วเอาเส้นไปผัดมีความหอม่ความมันมากขึ้นแล้วอันนี้กินง่ายกินง่ายและอร่อยด้วย
เล่ ค่ะ ใช เราต้องการความเกาหลีโรเซ่นะคะแล้วก็เส้นสปาเกตตี้ของอิตาเลียนใช่
อันนี้คือความโรเซ่อะ ความโรเซ่เลยอะ ผมถามนิดนึงครับตั้งแต่เปิดมาเนี่ยเข้ามาปีนี้ปีที่เท่าไหร่นะครับ
ปีที่ 3 ค่ะ
ในไทยเนอะ
มีนานี้จะครบรอบ3ปีแล้วค่ะ
ในไทยเนี่ยมีนาเนี่ยครบรอบ3ปี
โอ้โห ครับ
ค่ะ
ชุงมันแบบเคยมีจัดแข่งกินไหมครับ
ยังไม่เคยเลย
อันไหน
ไอ้นี่ไง
ค่ะ
เรื่องร้านดังของโลกด้วยเป็นไง
ถ้าวันนี้ผมจะให้รายการ The Eater มีการจัดแข่งกินอยู่ที่ชุงมัน เอาเป็นเมนูไหนดีครับ
signature ของเราเลยค่ะ Snow Onion
ดีเลย Snow Onion เราได้เมนูแล้วสำหรับยุทธภูมินี้ของเรานะฮะกับเมนู
Signature
Snow Onion ฮะ
ต้องบอกเลยว่าเมนูแต่ละอย่างของทางร้าน ChoongmanChicken เนี่ยน่าทานทุกเมนูจริงๆครับคุณผู้ชม ถ้าไม่บอกว่าอยู่ไทยเนี่ยก็คงคิดว่าอยู่ประเทศเกาหลีแน่ๆเลยล่ะครับ และวันนี้เราก็ได้เมนูการแข่งขันกันมาแล้วด้วยนั่นก็คือ Snow Onion นั่นเอง
คุณผู้ชมเป็นไงครับนี่คือเมนูแข่งขันของเราในวันนี้ฮะ Snow Onion นะฮะเป็นไงพี่พีทเนี่ยเห็นเนี่ยโอ้โหกระเฮี้ยนกระหือรือ
จะกินให้หมดเลยเป็นพี่แต่พี่จะเหลือซุงไว้
โอเค
พี่จะไม่กินซุง
แหมรู้ด้วย <laughs> รู้งาน
บอกว่านี่ขนาดนี้
ฮะ
เล่นใหญ่ขนาดนี้
ครับผม
อยากรู้ไหมครับว่าของรางวัลเราก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน
พี่พีทเตรียมมาให้อีกแล้วเหมือนเดิม
ยิ่งใหญ่เหมือนกันครับ
ครับผม
ไปดูกันครับผม
รางวัลที่ผู้ชนะของเราจะได้พาเพื่อนไปฟินยกแก๊งกันต่อที่ห้องอาหาร at Double Two Restaurant นั่นเองครับ ร้านอาหารสุดหรูที่พิถีพิถันทั้งรสชาติและบรรยากาศตั้งอยู่ในโรงแรม SC Park มีอาหารแบบ à la carte และแบบบุฟเฟ่ที่มีเมนูมากมายครบทั้งอาหารไทยเอเชียตะวันตกพร้อมทั้งเบเกอรี่ของหวานต่างๆให้เลือกรับประทานได้แบบไม่อั้นเลยทีเดียว และวันนี้เราขอนำเสนออาหาร à la carte ที่เป็นจานเด็ดของที่นี่เช่นเดียวกัน อย่างผัดไทยกุ้งสด SC Park ที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งด้วยซอสสูตรพิเศษคลุกเคล้ากับเส้นพร้อมกุ้งเนื้อเด้งตัวใหญ่ที่ให้มา รสชาติกลมกล่อมสมเป็นเมนูขายดีจริงๆครับห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน ที่ใช้ทั้งน้ำและเนื้อของมะพร้าวน้ำหอม ผสมรวมอยู่ในวัตถุดิบ ทานเข้าไปคำแรกก็ได้รับความหอมหวานเต็มๆเลยล่ะครับสปาเกตตี้ผัดพริกกระเทียมแซลมอนย่างที่รสชาติจัดจ้านถูกปากคนไทยในสไตล์อิตาเลียน ที่เสิร์ฟมาพร้อมเนื้อปลาแซลมอนจัดแน่นเต็มจานแบบนี้เลยครับ เบอร์เกอร์เนื้อโคขุนสูตรลับของ SC Park ที่นำเนื้อไปหมักให้ได้รสชาติเข้มข้น และตัวซอสที่เชฟปรุงขึ้นเอง บอกได้คำเดียวว่าฟินละครับ สเต็กเนื้อ tenderloin ส่งตรงจากนิวซีแลนด์ท็อปปิ้งด้วยเนยจากอิตาลีที่มีรสชาติเฉพาะหอมอมเปรี้ยว เมื่อกินคู่กันจะได้ทั้งความฉ่ำของเนื้อติดกับความเปรี้ยวของเนย เป็นความอร่อยที่ถูกคิดมาอย่างลงตัวเลยล่ะครับ สเต็กแกะนิวซีแลนด์ที่หมักข้ามคืนด้วยเครื่องเทศไวน์แดงย่างจนได้ความสุก medium ที่ต้องทานคู่กับเยลลี่ซอสแอปเปิลมิ้นท์หอมอร่อยจนหยุดไม่ได้กันเลยทีเดียว ใครอยากทานบุฟเฟ่โรงแรมคุณภาพเยี่ยมพร้อมอาหารให้เลือกมากมายทั้งคาวหวาน ห้องอาหาร at Double Two Restaurant ที่โรงแรม SC Park เป็นอีกหนึ่งที่ที่ The Eater ของเราแนะนำเลยครับ
โอ้โห พี่พีชเนี่ยจัดของรางวัลให้ไม่เคยผิดหวังสักครั้งเดียว ยิ่งใหญ่จริงๆ
คุณ ผมเป็นใครครับ
ไอ้ย่าเป็นใครอ่ะ
การที่เราก็ใช่เป็นใครก็จะถามไม่ก็คือการที่เราจัดของรางวัลเราก็
ฮะ
ต้องให้ดีๆ
โอ้โห เพื่อแชมป์ประจำสัปดาห์ของเราทุกสัปดาห์นะพี่พีชนะ
ถูกต้องนะฮะ
วันนี้เนี่ยเนื่องจากเมนูของเราเนี่ยยิ่งใหญ่จริงๆเราจึงมาในธีมของผู้พิชิตไง
คนหลายคนงงว่าผู้พิชิตคือเป็นกองทัพภูเขาไก่ใช่ไหมเราก็ต้องหาคนมาพิชิตกองทัพภูเขาไก่
ครับผมนะผู้เข้าแข่งขันนะฮะทั้ง3คนจะเป็นใครบ้างไปพบกับพวกเขาเลยครับ
คนแรกคุณบอยศักดิ์ชัยจันเทพหฤทัยอายุ 50 ปีเจ้าของฉายา กินได้เรื่อยๆ เมื่อยก็ไม่พัก เห็นรุ่นใหญ่แบบนี้ประมาทไม่ได้เลยนะครับ เพราะเห็นว่าพี่บอยเนี่ยเคยลงแข่งขันการกินมาแล้วด้วย แถมยังแต่งตัวเป็นนักปีนเขาซะด้วย ไม่รู้ว่าจะสามารถพิชิตภูเขาไก่เราได้หรือเปล่า คนที่ 2 คุณก้องก้องเกียรติ สินธาราศิริกุลชัย อายุ 30 ปี เจ้าของฉายา นักกินที่ว่าแน่ยังต้องแพ้พี่ ฟังจากฉายาแล้วเนี่ยดูเขาจะไม่ค่อยเกรงกลัวใครสักเท่าไหร่ เพราะคุณก้องก็เคยแข่งกินมาบ้างเหมือนกันครับ และยังพิชิตดวงจันทร์มาแล้วอีกต่างหากอันนี้อำครับ และคนสุดท้ายคุณเกมกฤษดาแก้วประสิทธิ์อายุ 26 ปี เจ้าของฉายาไม่เน้นอิ่มแต่เน้นหล่อหนุ่มนักรบของเราเห็นแต่งตัวมาแบบนี้แสดงว่าคุณเกมเนี่ยพร้อมรบกับคนที่เคยมีประสบการณ์การกินมาแล้วทั้งสองคนก่อนหน้าอย่างแน่นอน แต่จะสู้ได้ไหมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณเกมแล้วล่ะครับ และอีกอย่างในรายการของเราไม่สามารถประมาทใครได้เลย เพราะแต่ละคนก็อาจจะมาแบบม้ามืดก็ได้ ยังไงไปรอดูพร้อม ๆ กันครับคุณผู้ชม แต่ก่อนจะเริ่มการแข่งขันเราไปฟังกติกาก่อน ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 3 คนจะต้องแข่งกิน Snow Onion ให้ได้จำนวนมากที่สุดในเวลา 1 ชั่วโมง ระหว่างการแข่งขันทีมงานจะมีโจทย์เซอร์ไพรส์มาให้ทุกคนทำคนละ1รอบ เพื่อเพิ่มสีสันและสร้างอุปสรรคให้กับการแข่งขัน เมื่อหมดเวลา1ชั่วโมงทีมงานจะนับจำนวนจาน ใครที่กิน Snow Onion ได้มากที่สุด คนนั้นจะได้เป็นแชมป์นักกิน Snow Onion กระเพาะเหล็ก ประจำยุทธภูมิ ChoongmanChicken ไปเลย
เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ เจอกับผู้เข้าแข่งขันของเราแล้วแต่ละคนนี้เขามันตีมพิชิต แต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะพิชิต Snow Onion ได้หรือเปล่าลูกพี่
หลายพิชิตเลยวันนี้
โอ้โห
อยากจะรู้แต่ว่ากองทัพภูเขาไก่เรามีอยู่
นะฮะเยอะเลย
อยากให้เขาพิชิตกันเหลือเกิน
เดี๋ยวรอดูกันนะฮะคุณผู้ชมครับว่าฝีมือของเขาเนี่ยจะกินให้winแล้วฟินยกแก๊งกันได้หรือเปล่า ลูกพี่ซาวเสียงเขาหน่อยสิเช็คความพร้อมหน่อยอร่อย
ผมอยากจะถามผู้เข้าแข่งขันครับ
ก็
พร้อมไหมครับผม พร้อมครับโอ้ยพร้อมแล้ว
พร้อมครับ โอเค
ถ้าพร้อม
ลุยเลยครับผม
การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วครับสำหรับศึกการแข่งกิน Snow Onion ของ 3 ผู้พิชิตของเรา แต่ละคนก็ดูเหมือนจะใส่กันเต็มก๊อกตั้งแต่ช่วงแรกดูมุ่งมั่นมีเทคนิคในการกินอย่างเหลือเชื่อครับศึกการชิงแชมป์ในครั้งนี้จะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับผู้พิชิตแต่ละคนแล้วล่ะครับยังไงขอให้ทุกคนสู้ๆก็แล้วกัน
ไก่กรอบรสชาติดีครับน้ำซอสคือ อร่อยมาก
อร่อยครับมัน ตอนแรกคิดว่ามันจะเลี่ยนแต่ว่ามันอร่อยดีแบบมันมีรสชาติแล้วก็มันแบบไก่มันกรอบนอกนุ่มในอะครับ
อร่อยครับ <coughs> ไข่ทอดมันต้องเคี้ยวให้ละเอียดครับมันไม่งั้นมันจะกลืนไม่ค่อยได้
พี่บอยผมถามนิดนึงพี่บอยเคยแบบไปแข่งกินที่ไหนมาก่อนไหมพี่
เคยครับ
โอ้แข่งกินอะไรมาพี่
กินลูกชิ้นครับ
กินลูกชิ้นนะ
นี่มองจากประสบการณ์การกินเอาตรงมากเหมือนเขาข่มเราอยู่เลยแบบเฮ้ยราศีมาเนี่ยผมขนลุกหมดเลยนะ
เออเลย ครับวันนี้เป็นไงครับ
ไม่ธรรมดานะพอยืนใกล้ๆนี่มันแบบ
เคยไปแข่งมา ดูนี่มันทำหูไม่เสียเวลา
โอ้โห
ไม่ให้เสียเวลาแม้สักวินาทีเดียวนะทุกคนดูดิ
แต่ไงก็เต็มที่นะผมเอาใจช่วยเพราะเดี๋ยวเราจะมีโจทย์เซอร์ไพรส์ด้วยนะไปเราไปอัปเดตคนต่อไปครับพี่บอยเต็มที่นะพี่นะ
ครับ ไปโอ้โห
ผมครับ
เล็งกระเป๋าพี่บอยอยู่นะว่า
สวัสดีครับ เล็งกระเป๋าพี่บอยด้วยสองอย่างเข้าอาชีพเก่าคุณครับผม
เอาอะไรมาด้วย มาที่นักเรียกว่ายูโดสายดำของเรา
ครับ ไม่ใช่ ยูโดจะเตะก้านคอเองอะหลอง
นะ ฮะพี่ก้องนะพี่ก้องเคยมีประสบการณ์การแข่งขันกินที่ไหนมาบ้างไหมครับ
ครับ ก็เคยมีไปกินก๋วยเตี๋ยวครับ
เฮ้ยจริงเหรอครับ
ใช่
เป็นไงครับผม
ก็น่าจะเท่าไหร่38 ชาม
ที่เชียงใหม่ป่ะผมน่าคุ้นๆใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยอย่าเบาด้วย
โอ้โหอันนี้ก็มั่นใจเหลือเกิน
พี่เขินเลยนะ โอ้
ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกตรงนี้ครับไก่ฉีกสยาม
38 จานไม่ธรรมดา
โอ้โห เดี๋ยวต้องรอติดตามดูแค่10 นาทีแรกเท่านั้นเอง
ใช่มาคนต่อไปไหม
นะ ผมอยากนำเสนอคนดีมากมาโอ้โหคุณผู้ชมตามผมมาคนนี้
เป็นใครครับ ใครอันนี้เป็นพิชิตอะไรครับพี่เกม
โอ้นี่
มีประสบการณ์การแข่งกินมาไหมพี่
ฮะ
ไม่เคยครับ
เห็นแบบนี้ นิ่งๆแบบนี้
เป็นไง
แต่ลงมานี่ฟาดเรียบนะครับ
เอาดูดินี่แค่เบาๆนะเนี่ยดูโอ้โหนี่ดูกำซ่อมช้อนจะงอแล้วนะ แข็งแรงจัดอ่ะดูดิ
ใช่นะ เขาเปล่าเขาเตรียมตัวแทงเองแล้วนะ ถ้าไม่ถามเอาใจช่วยพี่เกมเพราะว่าการแข่งขันนี่ยังอีกยาวไกลเลยนะฮะ
ขอบคุณครับ
เอาโอเคตอนนี้คุณผู้ชมครับรักใครเชียร์ใครนะทั้ง3ผู้พิชิตนี้จะทำได้ดีขนาดไหนแต่ว่าสิ่งที่สำคัญพี่พีทเราเตรียมโจทย์เซอร์ไพรส์ให้ผู้แข่งขันเนี่ยต้องทำกันเหมือนเดิมเลย
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้บอกแล้วฮะคือเขาเรียกว่าไม่ได้มาง่ายๆนะฮะ
ฮะ โอเคนะจะเป็นไงเดี๋ยวรอติดตามกันครับ
ผ่านช่วงแรกของการแข่งขัน Snow Onion ไปแล้วครับสำหรับ 3 หนุ่มผู้พิชิตกระเพาะเหล็กของเรา ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนกินกันเก่งสมกับที่มีประสบการณ์การกินจุมาเลยทีเดียวครับ แต่รายการของเรามีเวลาให้ถึง 1 ชั่วโมง ไม่ต้องรีบกินเดี๋ยวจะอิ่มเอาตอนท้ายๆได้ และก็อย่างที่บอกว่าการแข่งขันของเราไม่ได้กินกันแบบรวดเดียวจบครับ เรายังมีโจทย์เซอร์ไพรส์ทุกคนได้ทำเหมือนทุกครั้ง และวันนี้ 3 หนุ่มผู้พิชิตของเราจะต้องเจอกับโจทย์แบบไหนกันบ้าง และทำอะไรพวกเขาได้หรือไม่ช่วงหน้ามาดูพร้อม ๆ กันครับ